อ่ะ อ่ะ แก้ตัวกันหน่อย
กำลังจะเป็นคนร้ายในอีกไม่นานเนี่ย
ไม่ผมถามคุณ คุณเอาพริกผมไปทำไมอะ เมื่อวานเมื่อวานบอกกันแล้วใช่ไหมว่าจะขอใช้ด้วยอยู่
เออ
แล้วเอากลับไปทำไม
มันรีบไงมันเก็บของ รีบไปหมด
แล้วคุณดูกะเพราผมมันไม่มีพริกเลย มันเป็นกะเพราเด็กอนุบาลน่ะคุณเข้าใจไหม
มันเป็นเมนูที่ใครๆก็กินได้ไงมันควรจะดีใจหรือเปล่า
กินคลีน เพราะว่าช่วงนี้พี่หญิงกินคลีนมันก็เลยต้องกินคลีน
เราบอกแฟนๆนะครับหลายๆคนที่แบบคนกินเผ็ด
อ่ะ อ่ะพูดกับแฟนๆหน่อย
พี่วอเขาเลือก type อาหารที่ทำให้หลายๆคนสามารถเข้าถึงได้นะครับไก่เป็นเมนูที่ safe ที่สุด ดังนั้น มันก็จะผมก็เลยเคสที่ว่าคนจะกินเผ็ดไม่ได้เนี่ยก็เลยดักเคสตัดพริกออก
เออ
แต่คนเขาเป็น แบบเอ็นดูพี่จนรู้สึกแบบว่าเอาว่าต้องลองกินพริกแล้ว แบบเกิดอาการแพ้พริกแล้วเขาต้องเข้าโรงพยาบาลก็ลำบากปะ
เออเป็นห่วงเขาเป็นห่วงพี่
ไม่ห่วงแฟนๆไม่เป็นห่วงพี่เลย
ใช่เขาเป็นห่วงเห็นปะแฟนๆแบบอยากให้ใส่เพจแต่แบบ ตัวน้องเขาเป็นห่วงพี่ไงประเด็น พี่ก็เลยหยดบีบๆรวมๆกันไป อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้ลองมาชิม ฝีมือพี่ออ เด็ดมาก
ไม่คุณน่ะเอาพริกไปทำอะไร
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
จะกลับไปทำเอากลับไปทำอะไร
มันมีตำนานมันมีตำนานใช่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
จริงอะ
ตำนานรู้กันสองคนอีกแล้ว
จริงอะ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
อ่ะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายหยินด้วย บ๊ายบายหยินบ๊ายบายหน่อยฮะ
ได้ครับทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมสอบได้ด้วยนะ
โอเคหยินบ๊ายบายจ้า